ขอ นะคะ <coughs> ขออนุญาตนะคะ ของรักษาครูบาอาจารย์ของคนที่มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ ในการเปิดไพ่นะคะ ขอกุศลผลบุญสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นให้กับคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ ว่าในปีนี้นะคะ สองห้าหกแปด หรือหลังจากที่คุณมาพบเห็นคลิปนี้นะคะ จะมีเรื่องราวดีๆใดนะคะ เกิดขึ้นกับคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบคิดดีทำดีหรืออ่า สะสมบุญบารมีไว้นะคะสำหรับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ ขอพรอันประเสริฐสามใบ ขอสิ่งดีๆใดที่ของรักษาครูบาอาจารย์อยากจะมอบให้กับนะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หน่อยขอสามใบ หนึ่ง สอง สาม มาดูพร้อมกันค่ะ คู่ทรัพย์ สร้างโอกาส การควบคุม โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันทีละอันนะคะ ใครนะคะที่ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงของ สถานะโสด อยู่ในช่วงของคนที่กำลังคิดอยากที่จะเปิดใจ หรืออยู่ในช่วงของการคิดที่อยากที่จะ ลองจริงจังพูดคุยเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ได้พบเจอเรียนรู้คนที่จะเข้ามาในชีวิต บางคนอาจจะโสดมานาน บางคนอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว บางคนอาจจะใช้ชีวิตนะคะของตัวเอง มา จนรู้สึกว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วนะคะที่เราควรที่จะเปิดประตูนะคะที่ล็อกมานานนะคะ เปิดประตูหัวใจของตัวเอง เพื่อที่จะลองนะคะศึกษาลองไปพบเจออะไรใหม่ๆนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณนะคะจะได้พบเจอ จริงๆแล้วการ การพบเจอคู่เนี่ยนะคะทุกคน มันเป็นเรื่องของทั้งบุญวาสนานะคะ บุญกุศล บุญวาสนาเก่านะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของบุญปัจจุบันด้วยนะคะ คนบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่คู่บุญคู่บารมี แต่เมื่อ มันมีสิ่งที่ทำให้เราได้มาพบเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะทุกคนนะคะ แล้วการสร้างนะคะ บุญบารมีร่วมกันนะคะ เขาเรียกว่า ได้พบเจอคนที่จะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างครอบครัวที่ดีร่วมกันเนี่ยนะคะ เราสามารถทำปัจจุบันได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากที่จะออกนอกกรอบ ออกนอก พื้นที่ส่วนตัว ออกจากเซฟโซนของตัวเอง ปลดล็อกพันธนาการ หรือปลดเปลื้องความเจ็บปวดในอดีตนะคะ ที่เคยเป็นตัวฉุดรั้งให้ตัวเองไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครเนี่ยนะคะ เข้ามาในชีวิตนะคะ ใช้โอกาสนี้นะคะในการที่คุณจะพาตัวเองออกไปสู่โลกที่แบบ ได้พบได้เจอคนสังคมใหม่ๆได้พบได้เจอคนใหม่ๆได้พบได้เจอบางคนนะคะอาจจะได้พบเจอไม่ใช่แค่คนที่จะก้าวเข้ามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแต่ยังได้พบเจอคู่ค้าได้พบเจอคนที่จะมาร่วมสร้างทำธุรกิจนะคะก่อร่างสร้างรากฐานครอบครัวก่อร่างสร้างตัวแล้วก็ก่อร่างธุรกิจนะคะเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคกันทุกคนคะหน่อยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยหากเรานะคะ ได้พบเจอใครสักคนเนี่ยนอกจากจะเป็นคู่คิดคู่ชีวิตกันแล้วหากเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะนั่นหมายถึงว่าหากเรามีการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมีแนวทางมีเป้าหมายที่ไปในทิศทางเดียวกันเรานะคะใครที่สามารถเจอคนที่จะมาเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคได้ด้วยเนี่ยหน่อยว่าเป็นอะไรที่ โชคดีแบบสุดๆเลยอะค่ะทุกคนมันเหมือนกับยิ่งเขาเขาถึงบอกว่ายิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก็คือการได้เจอคู่ที่ดีนะคะคู่บุญคู่บารมีคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ที่จะเกื้อหนุนกันคอยสนับสนุน support กันไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องเงินนะคะ เป็นทั้งเรื่องความคิดความรู้สึก support กันในเรื่องของอารมณ์บางคนเนี่ยนะคะบางคู่นะคะอยู่ใน จุดที่มีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกไม่สามารถที่จะเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในเบื้องลึก ในความคิดได้นะคะแต่คนที่นะคะได้พบเจอคนที่พร้อมที่จะมีแค่ไหล่นะคะให้อิงนะคะมีมือนะคะให้จับยามท้อแท้หรือมีคำพูดมีกำลังใจดีๆนะคะเป็นคู่ที่คอยให้กำลังใจ support กันในเรื่องของความคิดความรู้สึกจิตใจไปด้วยเนี่ยหน่อยว่ามันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์แล้วก็โชคดีมากๆเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นนะคะกับคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสะสมบุญบารมีมานะคะที่ผ่านมาทั้งในอดีตชาติแล้วก็ปัจจุบันชาติปัจจุบันนี้สิ่งที่คุณจะได้พบหลังจากนี้บางคนนะคะจะได้พบเจอคู่ทรัพย์คู่โชคคนที่ก้าวมาพร้อมความอุดมสมบูรณ์คนที่ก้าวมาพร้อมความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ อยากเจอบ้างเหมือนกัน <laughs> นะคะเอาเป็นว่าน้อมรับพลังงานดีๆข้อที่หนึ่งไปนะคะอ่ะ ข้อที่สอง มันค่อนข้างที่จะทุกคน มันเกี่ยวกันกับข้อแรกอะสามข้อที่หน่อยบอกว่าจงบอกนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่สะสมบุญบารมีข้อแรกว่าเจอคู่ทรัพย์แล้วทุกทุกทุกคนเห็น ใบนี้ไหมคะใบที่หนึ่งศูนย์หกนะคะการสร้างโอกาส คนคนหนึ่งนะคะที่อาจจะใช้ชีวิตมาแล้วได้เหมือนกับแบบได้ทำอะไรต่างๆมาหลากหลายอย่างแล้วนะคะหลังจากนี้นะคะ โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะเส้นทางชีวิตของคุณหลังจากนี้จากเมื่อก่อนที่ทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จทำอะไรก็ครึ่งๆกลางๆทำอะไรทุ่มเทเต็มที่ก็รู้สึกว่าทำไมผลตอบแทนมันไม่ได้ในสิ่งตามที่ตัวเองทุ่มเทพยายามทุกคนคะเพื่อนๆคะ หลังจากนี้นะคะ คุณเหมือนจะแบบคุณเชื่อเรื่องความมหัศจรรย์หรือการพบเส้นทางการสร้างโอกาสโดยที่แบบอยู่ดีๆก็พบเจอโดยที่ไม่ได้คาดคิดไม่ได้คาดฝันไหมคะ คุณเห็นอะไรนี่ไหม คนคนหนึ่งนะคะ ปั่นจักรยาน อ่า ขาย ลอตเตอรี่นะคะ คุณเห็นเงินที่ปลิวมาทางอากาศไหม นั่นหมายความว่าคนที่พบเห็นคลิปนี้ คนที่สร้างบุญสร้างบารมีทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ สิ่งที่คุณจะได้เจอหลังจากนี้ บางคนจะได้เงินที่ลอยมาในอากาศ เงินที่มาแบบไม่ ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นคุณที่เป็นคนโชคดีอย่างนี้อ่ะ เห็นไหมคะ คนขายลอตเตอรี่บางคน เหลือลอตเตอรี่ในแผงอยู่ไม่กี่ใบสุดท้ายบางคนอาจจะโชคดีได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ หรือบางคนไม่เคยคิดที่จะซื้อหรือว่าจะ อ่า ลุ้นหรือว่า อ่า เสี่ยงเลย แต่ว่าอยู่ดีๆมีคนนำนะคะ นำมาให้ นำลอตเตอรี่มาให้ นำสิ่งที่จะทำให้เกิดเงินที่แบบเหมือนกับเป็นโชคเป็นลาภเงินในอากาศที่ปลิวมาอย่างเงี้ยนะคะ มาให้กับคุณ หรือบางคนนะคะ รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจ เส้นทางชีวิตหลังจากนี้ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ คุณอาจจะพบเจอเส้นทางที่อยู่ดีๆมันโผล่เข้ามาในฟีดหน้า อ่า หน้า หน้า หน้าช่องทางออนไลน์ของคุณนะคะ คุณได้พบได้เจอเส้นทางที่มีคนแนะนำแบบ เป็นความรู้แบบองค์ความรู้แบบฟรีๆอ่ะที่คุณเปิดไปแล้วไปเจอ แล้วมันทำให้คุณรู้สึก เอ๊ะ หรือเราจะลองนะคะ ลองเส้นทางนี้ลองศึกษานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันการแข่งขันสูงมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มันก็เลยมีการให้ข้อมูลให้ความรู้แบบฟรีๆเยอะมากๆ มันอยู่ที่ว่าคุณจะเก็บเกี่ยวนะคะ สิ่งดีๆที่เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ประทานมาให้มากน้อยแค่ไหนนะคะ มันขึ้นอยู่กับคุณนะคะ เป็นคนที่จะดึงโอกาสตรงนั้นมาหรือเปล่า บางคนนะคะ ไม่ได้นอนรอโชค ไม่ได้นอนรอโอกาส แต่เขาเห็นไหมคะ ปั่นจักรยานออกไปข้างนอก เพื่อที่จะไปหาโอกาสให้กับตัวเอง แต่บางคนโชคดีกว่านั้นนะคะ อยู่เฉยๆก็มีโอกาสมาหยิบมายื่นให้นะคะ เพราะฉะนั้นบุญบุญกุศลของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน มันอยู่ที่ว่าคุณสะสมมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ใครที่พบเห็นคลิปนี้ ข้อที่สองน้อมรับนะคะ เงินที่มาจากสวงสวรรค์ เงินที่มาจาก โอกาสที่เบื้องบนนะคะ ประทานมาให้กับคุณ คนที่สะสมบุญบารมี คิดดีทำดี แล้วก็ เชื่อว่าปาฏิหาริย์นะคะ จะเกิดกับตัวเองเสมอ คนที่มีความเชื่อมีความศรัทธา เขาจะมีแรงในการที่จะทำสิ่งดีๆนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ารอเพียงโอกาสที่จะมาหาเรา แต่จงเปิดประตูนะคะ ออกไปนะคะ หาโอกาส หาคนที่จะมาเป็นคู่ทรัพย์ คู่ค้า คู่ธุรกิจ ครูอาจารย์ หรือแหล่งองค์ความรู้สังคมใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นการสร้างโอกาสที่จะนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณหลังจากนี้พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ โอเค มาดูข้อสุดท้ายนะคะ การควบคุม นะคะ คุณเห็นอะไรไหมคะทุกคน บางคนนะคะ สะสมบุญบารมีมามาก เขาเรียกว่าบารมี บางคนอาจจะอายุยังไม่มาก แต่ทำไมคนคนหนึ่งถึงมีเรามองเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเป็นคนที่มี power มีภาวะความเป็นผู้นำ สามารถที่จะจัดการนะคะ สถานการณ์เฉพาะหน้าแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างแบบ ยอดเยี่ยมอะนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่พบเห็นคลิปนี้อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่คุณจะได้รับหลังจากที่คุณสะสมบุญบารมีและคุณมาพบเจอคลิปนี้คือคุณจะจะได้รับพละกำลังนะคะ บารมีนะคะ จากเบื้องบนทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีออร่า เป็นคนที่เมื่อพูดอะไรไปแล้วได้รับความสนใจ เป็นคนที่ปากศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องควบคุม ต้องมีสติสัมปชัญญะ ต้องควบคุมทั้งกายวาจาใจนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะเป็นคนที่ได้รับการจับจ้อง ได้รับการ เหมือนกับคอยคุ้มครองจากเบื้องบนด้วยอ่ะทุกคน จะไปไหนนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางอย่างมีสติ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์คอยคุ้มครอง บางคนอาจจะบูชาองค์พญานาคราชนะคะ ตอนสวดมนต์เราก็จะทำบุญนะคะ ก็อย่าลืมโอนบุญให้กับองค์พญานาคราชทุกๆตระกูลนะคะ เป็นการพูดแบบองค์รวมอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเชื้อสายจีนนับถือนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่เป็นของจริงๆแล้วหน่อยจะบอกว่าไม่ว่าจะเชื้อสายไหนศาสนาไหนนะคะ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์องค์เทพเทวดา ทุกๆศาสนานะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะคะ คอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ บาง บางคนอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางนะคะ เจ้าที่เจ้าทางบางที่ก็จะมีองค์พญานาคราช องค์พญางูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณ แต่เอาเป็นว่าใครก็ตามที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ น้อมรับพลังงาน น้อมรับบารมี น้อมรับอำนาจวาสนา บางคนนะคะ อายุยังไม่มากนะคะ แต่สามารถที่จะพาตัวเองและคนในความปกครอง คนในครอบครัว พาไปสู่ความยิ่งใหญ่ การมีเกียรติยศชื่อเสียง บางคนอาจจะอยู่ในตำแหน่งนะคะ ข้าราชการที่กำลังรอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หากที่ผ่านมาคุณมีความซื่อสัตย์ มีความทุ่มเท มีความพยายาม มีสติปัญญา สติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต คุณไม่ต้องกลัวค่ะ หลังจากนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์จะคอยเกื้อหนุนนะคะ ให้คุณได้พบเจอกับ เส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่คุณคาดหวังในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น การได้รับ ได้รับโอกาสนะคะจากเจ้านายนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือความอาจจะเป็น เตือน ในเรื่องของความมุทะลุ ความใจร้อน ความบางคนนะคะ บางคนที่อาจจะ อยู่เดินเริ่มต้นจากศูนย์ พอถึงร้อยปุ๊บ หรือขึ้นไปในจุดที่สูงขึ้น อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ยอมถอดหัวโขน หรือว่าบางคน เขาเรียกว่าอะไรเนาะ หลงระเริงในยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ ท่านอยากจะเตือนว่าจงใช้อย่างมีสติยศถาบรรดาศักดิ์หรือความใจร้อนต่างๆนานานะคะ ให้คุณมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ลดความใจร้อนลดความมุทะลุลง การเดินทางต่างๆ ก็ต้องมีสติในการที่จะขับรถขับลา ถึงคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของรักษาครูบาอาจารย์ แต่ท่านก็ช่วยได้อ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของสติสัมปชัญญะของเรานะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะตามมา ดวงคุณกำลังจะเปิด คนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีนะคะ น้อมรับสิ่งดีๆนี้ไป คนใครอยากจะได้คู่ขอให้ได้คู่บุญคู่ทรัพย์คู่โชค คนใครที่อยากจะมีเส้นทางนะคะ โอกาสในการทำเงินทำรายได้ มีความมั่งคั่งมั่งมีในชีวิต ขอให้ได้พบได้เจอเส้นทางนั้นนะคะ ในเร็ววัน ใครที่ใครอยากที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปทำ มีหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออำนาจวาสนาที่เพิ่มสูงขึ้นก็ขอให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะ เดี๋ยวหน่อยจะไป สวดมนต์นะคะ ร้อยแปดจบนะคะ วันนี้เป็นวันที่เก้า ครบเก้าวันแล้วนะคะ ต้อนรับปี สองห้าหกแปด ปีแห่งความมั่งคั่ง ปีแห่งความมั่นคง ปีแห่งความร่ำรวยหลังจากนี้ ทุกคนดูนี่ หน่อยอยากดูว่าไพ่ข้างบนมันเป็นอะไร คือการปลุกเสก ทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมคะ คือเดี๋ยวนี้เนาะ อ่ะหน่อยขอเล่าต่อนะคะ ใครอยากน้อมรับอันที่จะเป็นนะคะ ใบที่สี่นะคะ ที่หน่อยหยิบขึ้นมาเพิ่มเติมนี้ก็ฟังต่อได้นะคะ หน่อยแค่อยากรู้ว่าท่านมีอะไรจะแอบอยากจะ บอกอีกไหม อีกนิดนึงนะ ในใจหน่อยระลึกถึงก็เลยเปิดมาได้การปลุกเสก ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ปัจจุบันนี้หน่อยต้องบอกเลยว่า ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยนะคะ คนที่ไม่เจอกับตัวเขาไม่เชื่อหรอกค่ะ คนที่เขามีความเชื่อมีความศรัทธา หน่อยเชื่อว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่พบเจอปาฏิหาริย์ คือคนที่ในชีวิตของเขาได้รับสิ่งดีๆบางทีมาโดยที่แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน เขาจึงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาจึงเชื่อว่ากำลังบุญ เขาจึงเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมีจริง เพราะฉะนั้นนะคะ ใบนี้ใบที่ห้าสิบสี่ การปลุกเสกนะคะ คุณเห็นคนเสื้อขาวที่กำลังปลุกเสกเหมือนกับเป็นรูปควายนะคะ แต่คุณเห็นอะไรนี่ไหม สีดำเห็นเด่นชัดนะคะ แต่สีขาวเนี่ยนะคะ ต้องเพ่งพินิจพิจารณาในการที่จะมองเห็นนะคะ คุณจะเห็น ถ้ามองแรกๆเนี่ย มองเห็นแวบเดียวคุณจะเห็นสีดำก่อน นั่นหมายความว่าทุกคนคะ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ขอให้ทุกคนไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไปในทิศทางที่เป็นสีขาว ไปในทิศทางที่มันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทางที่ไม่ถูกไม่ชอบอะค่ะ เพราะอะไรคุณเห็นภาพนี้คุณจะเห็นที่หน่อยบอกว่าจะเห็นควายสีดำชัดเจนแล้วก็ง่ายกว่า เพราะการทำสิ่งไม่ดี การทำสิ่งไม่ชอบ การทำความชั่ว การทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันเป็นอะไรที่ทำง่ายค่ะทุกคน มันทำง่ายมากนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะทำดีเขาถึงบอกว่ามันจะมีการคิดดีทำดีเนี่ยมันต้องใช้ความพยายาม มันต้องใช้ มันเหมือนกับมันมันจะมีอุปสรรคขวากหนามนะคะ มาให้กับคุณได้ใช้ความอดทนพยายาม ความมีวินัย ใช้สติในการที่จะใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะเขาบอกว่าการทำดีมันยาก แต่การทำชั่วมันง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ การที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่หลังจากนี้เส้นทางชีวิตของคุณมันอยู่ที่มือคุณ มันอยู่ที่คุณเป็นคนปลุกเสก มันอยู่ที่คุณเป็นคนสรรสร้าง เพราะฉะนั้นนะคะ ความดีถึงทำยากแต่ทำเถอะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็จะเห็นว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ ส่วนการทำสิ่งไม่ดีนะคะ มันง่ายมากเลยค่ะ แค่คิดไม่ดีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ปิ๊งแวบเดียวมันก็เกิดกรรม มันก็เกิดความทุกข์ มันก็เกิดกรรมไม่ดี เขาเรียกว่ามโนกรรมเนาะ ความคิดมันเป็นอะไรที่ทำได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นคิดดีทำดีนะคะ และพยายามละเว้นสิ่งไม่ดีนะคะ จงใช้ความพยายาม ใช้ความวิริยะอุตสาหะ ใช้สติสัมปชัญญะในทุกๆย่างก้าว และสิ่งดีๆนะคะ ที่ท่านจะประทานมาให้ มันก็จะมาหาคุณแบบ เขาเรียกว่าการเร่งบุญเหรอ บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะเคยคิดว่าชีวิตนี้อาจจะไม่มีไม่ได้มีคู่ ไม่ได้มีเส้นทางที่จะนำพาคุณไปสู่การมีการมั่งคั่งการอุดมสมบูรณ์ แต่คุณเชื่อไหมคะ การที่เราคิดดีทำดีปฏิบัติดี และสะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันก็เหมือนกับเป็นการอขออโหสิกรรม เป็นการชะล้าง เหมือนกับเป็นการเติมน้ำในตุ่มอย่างเงี้ย ให้สะสมไปเรื่อยๆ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  พอสุดท้ายนะคะ พอมันเต็มนะคะ คุณก็สามารถที่จะเบิกบุญมาใช้ คุณก็สามารถที่จะ เผื่อแผ่เกื้อหนุนไปให้กับคนรอบข้างได้ ความอุดมสมบูรณ์การไม่ขาดอะค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยนะคะ เขาถึงบอกว่าการมีบุญเกื้อหนุนคอยเป็นลมใต้ปีกอยู่ข้างหลัง มันจะทำให้คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการ หรือหลุดพ้นจากเส้นทางที่บางทีเนี่ยนะคะ คุณอาจจะต้องจมอยู่กับความทุกข์เป็นระยะเวลานาน แต่มันก็สามารถที่จะทำให้คุณสามารถตาสว่างและหลุดพ้นหาทางแก้ไขได้แบบปาฏิหาริย์มหัศจรรย์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณคิดว่าคุณจะไม่ได้พบคู่ คุณจะไม่ได้พบเส้นทางที่จะนำพาความสุขความอุดมสมบูรณ์มาให้ คุณเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์ไหมคะ หน่อยเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์นะคะ การคิดดีทำดีปฏิบัติดี มันเหมือนกับเป็นการ เจือจางความเจือจางบาป เจือจาง เขาเรียกว่าอะไรอะกรรมไม่ดีต่างๆ เจือจางออกไปเหมือนกับเติมน้ำในในแก้วที่มีเกลือนะคะ เติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายความเค็มมันก็จะเจือจางนะคะ แล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ กลายเป็นน้ำที่สะอาด กลายเป็นน้ำที่ไม่มีรสชาติเค็ม นะคะ ชีวิตคุณก็จะ รุ่งเรืองแล้วก็ได้พบเจอหนทางแห่งความสุขได้เร็วขึ้นนะคะจงเชื่อเรื่องผลแห่งการกระทำนะคะทุกคน หน่อยเชื่อเสมอว่าการคิดดีทำดีนะคะสิ่งดีๆมาหาคุณแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าระหว่างทางหนทางมันจะมีสิ่งมาล่อมันจะมีสิ่งมาทำให้รู้สึกแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบ้างอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าทุกคนคะหากทุกคนมีเป้าหมายชีวิตนะคะที่เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยการหลงผิดบ้างนะคะแต่เราสามารถกลับมาได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เรียกว่าอย่างน้อยเนี่ยคุณก็ยังสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นบ้างถึงจะมีบาดแผลถึงจะมี ประวัติที่อาจจะไม่ได้สวยหรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไงเป้าหมายนะคะสิ่งดีๆก็ยังรอคุณอยู่โอเคค่ะหน่อยก็พูดมาซะยาวเลยว่าจะเปิดแค่ สามนาทีแต่มันสามนาทีไม่ได้ละเอาเป็นว่าใครที่ฟังมาถึงนะคะช่วงท้ายนี้หน่อยก็ขอให้ทุกคนนะคะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีสติในการใช้ชีวิตนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและที่สำคัญคือมีเส้นทางในการ ทำมาหากินมีเส้นทางในการที่จะพาคุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์นะคะหลังจากนี้น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปอย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครูให้กันนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันไปอย่างนี้นานๆนะคะโอเคค่ะหน่อยไปสวดมนต์แล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย อ่ะทุกคนคะใครที่คิดอยากที่จะ <laughs> ยิ่งเปิดยิ่งดีนะคะการปลง ใครที่จะดูดวงนะคะส่วนตัวทักมาสอบถามหน่อยก่อนได้นะเพราะว่าช่วงต้นปีมกราคมกุมภามีนานะคะงานประจำหน่อยค่อนข้างที่จะยุ่งเพราะฉะนั้นเลยก็คืออ่าหน่อยจะรับได้นะคะประมาณ ต้องดูคิวเป็นวันๆไปอะทุกคนเอาเป็นว่าคิวดูดวงนะคะทักมาถามในแต่ละวันก่อนนะคะถ้าหน่อย มีเวลาหน่อยก็จะ รับคิวในวันนั้นได้แต่ถ้าเผื่อว่า ใครที่อยากจะดูแบบเป็นแบบพิมพ์อย่างเงี้ยก็ทักมาสอบถามก่อนได้นะคะหน่อยจะตอบภายในวันนั้นๆนะคะโอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วค่ะสวดมนต์ละบ๊ายบาย